การเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติ มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะรอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลเลาะห์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายจนเมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ตัวเครือญาติก็ได้ลุกขึ้นมาและกล่าวว่า นี่คือการยืนของผู้ขอความคุ้มครองให้พ้นจากการถูกตัดขาด พระองค์ทรงตรัสว่า ใช่แล้วเจ้าไม่พอใจกระนั้นหรือ ที่ฉันจะเชื่อมสัมพันธ์กับผู้ที่เชื่อมสัมพันธ์กับเจ้า และฉันจะตัดขาดกับผู้ที่ตัดขาดกับเจ้า จากนั้นท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า พวกท่านจงอ่านอายะนี้เถิด หากพวกท่านประสงค์ดังนั้นหวังกันว่า หากพวกเจ้าผินหลังให้กับการอีหม่านแล้ว พวกเจ้าก็จะก่อความเสียหายในแผ่นดิน และตัดความสัมพันธ์ทางเครือญาติของพวกเจ้ากระนั้นหรือ ชนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่อัลเลาะห์ทรงสาปแช่งพวกเขา ดังนั้นพระองค์จึงทรงทำให้พวกเขาหูหนวก และทรงทำให้พวกเขาตาบอด พวกเขาไม่ได้พิจารณาใคร่ครวญอัลกุรอานดอกหรือ หรือว่าบนหัวใจของพวกเขามีกุญแจหลายดอกลั่นอยู่ บันทึกโดยอันบุคคอรี และมุสลิม มีรายงานจากอนัส รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดอยากให้ริสกีของเขาเพิ่มพูน และให้ร่องรอยหมายถึงอายุไขของเขาได้ยืดยาวขึ้น เขาก็จงเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติของเขาเถิด บันทึกโดยอันบุคคอรี และมุสลิม มีรายงานจากอับดุลเลาะห์บินอุมัร รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้เชื่อมสัมพันธ์ เครือญาติไม่ใช่ผู้ที่กระทำอย่างทัดเทียมกัน หมายถึงหากใครเชื่อมสัมพันธ์กับเขาเขาก็เชื่อมสัมพันธ์กับคนคนนั้น แต่ผู้เชื่อมสัมพันธ์คือผู้ที่เมื่อสัมพันธ์เครือญาติของเขาถูกตัดขาดเขาก็ต่อสัมพันธ์มัน บันทึกโดยอันบุคคอรี มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะรอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ชายคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นว่า โอ้ท่านรอซูลุลเลาะห์ฉันมีญาติญาติที่ฉันเชื่อมสัมพันธ์กับพวกเขาขณะที่พวกเขาตัดขาดฉัน ฉันทำดีกับพวกเขาขณะที่พวกเขาทำเลวกับฉัน ฉันต้องอดทนกับพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่สนใจฉัน ท่านก็กล่าวว่า หากท่านเป็นอย่างที่ท่านพูดก็เหมือนว่าท่านทำให้พวกเขาเบื่อหน่าย แต่ความเหนือกว่าพวกเขาที่มาจากอัลเลาะห์จะยังคงอยู่กับท่านตราบที่ท่านยังคงรักษาสิ่งนั้นไว้ บันทึกโดยมุสลิม ดังนั้นอิสลามส่งเสริมให้เชื่อมสัมพันธ์เครือญาติ และให้สร้างความสนิทสนมต่อกัน และห้ามการตัดขาด และการหันหลังให้กัน หรือสิ่งใด ๆ ที่จะชักนำผู้คนไปสู่สิ่งต่างๆ เหล่านี้ และเพราะอย่างนี้อัลเลาะห์จึงทรงใช้ให้เชื่อมสัมพันธ์เครือญาติ และเตือนไม่ให้ตัดขาดมัน และท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง ก็ได้กำชับใช้และส่งเสริมในเรื่องนี้ และบอกว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้อายุยืน และมีริสกีกว้างขวาง